สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ แล้วก็คนที่ยืนข้างผมนี้คือคุณบีอาทิตย์นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เกิดผลลัพธ์กับสินค้าของบริษัท Jeunesse Global นะครับ ก็สิ่งที่ถืออยู่ก็คือตัวนี้นะครับ BBB Block Burn Build เป็นตัวช่วยเรื่องของการเผาผลาญแล้วก็ลดน้ำหนัก แต่ทีนี้ก็อย่างบอกอย่างที่บอกเลยคือ เกิดผลลัพธ์จากการลดน้ำหนักแล้วก็กระชับสัดส่วนนะครับ ต้องถามสาเหตุก่อนว่าทำไมถึงอยากลดน้ำหนัก
อ๋อที่อยากลดน้ำหนักเพราะว่าอยากหุ่นดีมานานแล้วครับเพราะว่าเวลาที่เราอ้วนทำอะไรมันจะเหนื่อยง่าย
ใช่อ่าฮะ
อ่าใส่เสื้อผ้าก็อึดอัดหาเสื้อผ้าไซส์ยากค่อนข้างที่จะยากครับ
อืม
หากางเกงยีนอย่างเงี้ยมันต้องไซส์อ่าสามแปดบางทีก็สี่สิบอ่าแต่ตอนนี้รู้สึกดีมากเลยกางเกงตัวเก่าก็กลับมาใส่ได้
โอเค อ่าน้ำหนักเดิมตอนที่ก่อนลดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยกิโลครับ
ตอนนี้ปัจจุบันเหลือ
แปดสิบเจ็ดครับ
ใช้แล้วเวลา
สองเดือนครับ
สองเดือนอ่าทานยังไงบ้างครับ
อ่า อ่าก็ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องทานอย่างต่อเนื่องจริงๆจริงจังด้วยนะครับผมอ่าผมทานก่อนอาหารนะครับมื้อเช้าสองเม็ดครับก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็หนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับถ้ามีเวลาอ่า
อ่ามื้อเช้าสองเม็ด
ครับมื้อเช้าสองเม็ดครับแต่ว่าผมอ่ะจะมีวิธีการอ่าทานอาหารด้วยนะครับคือวันหนึ่งผมจะทานแค่มื้อเดียวแต่จะทานเยอะนะผมบอกไว้ก่อนนะครับทานแค่มื้อเดียวจะทานเต็มที่เลยนะครับอ่า แล้วก็ทานน้ำเยอะๆครับวันหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็จะสองขวดลิตรสองขวดลิตรครึ่งอะครับขวดละสิบกว่าบาทใน
อ่าก็คือ
ร้านอ่า
น้ำเนี่ยเป็นตัวส่วนสำคัญสำหรับอาหารเสริมตัวนี้ถูกไหมครับก็ถ้าเกิดสมมติตอนกินอาหารเสริมเยอะแค่ไหนแต่กินน้ำน้อยก็ผลลัพธ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อาจจะไม่ใช่ว่าไม่เกิดนะแต่เกิดช้า
ครับ แต่เกิดช้าครับ
ใช่ก็คืออาจจะบางคนอาจจะน้ำหนักไม่ได้ลงแต่ไม่ได้น้ำหนักขึ้นนะครับทั้งๆที่กินเยอะอาจจะน้ำหนักขึ้นแต่น้ำหนักคงที่เท่าเดิมประมาณนี้
อ่า ครับ ครับอ่า
ร้อยสองมาเป็นแปดสิบเจ็ด
ร้อยร้อยโลครับร้อยโลที่ครับแปดสิบเจ็ดโล
อ่าร้อยโลมาเป็นแปดสิบเจ็ดลดไปทั้งหมด
สิบสามโลครับ
สิบสามโลใช้แล้วเวลา
อ่า สองเดือนครับ
สองเดือนถือว่าโอเคนะ
ครับผมสองเดือน
อ่ามีอะไรฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่ไหมครับ
อ่าฝากถึงนะครับผมก็ตรงนี้ถ้าใครสนใจนะครับผมอยากลดน้ำหนักอยากดูแลสุขภาพตัวเองให้ดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสามารถทานได้นะครับผมอ่าแล้วก็ส่งอ่าติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ส่งคลิปนี้ให้ได้เลยนะครับผม บี บี นะครับ block Burn Build ได้ผลชัดเจนแน่นอนครับสวัสดีครับ